ยิ่งนานวันแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยิ่งเห็นถึงความยอดเยี่ยมในการทำงานบนหน้าที่ผู้จัดการทีมของเอริก เทนฮากนะครับไม่ใช่แค่เรื่องการเก็บผลการแข่งขันที่ถูกต้องได้แต่ยังประกอบด้วยเนื้องานในรายละเอียดที่น่าสนใจในหลากหลายมิติโดยเฉพาะด้านแท็กติกการเล่นและการแก้เกมที่เอริก เทนฮากพิสูจน์ให้เห็นอยู่เสมอว่าตัวเองเป็นโค้ชที่มีกลิ่นอย่างแท้จริงเขาเคยขยับลุคชอหุบจากแบ็กซ้ายเข้ามายืนเป็นเซนเตอร์และผลงานก็ออกมาน่าชื่นชมเคยแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าดันแฮร์รี่แม็กไกวร์ไปค้ำแดนหน้าเพราะเป็นภาคบังคับตอนทีมต้องการได้ประตูซึ่งเคสนี้แม้ไม่ได้รับผลตอบแทนอย่างที่หวังแต่มันก็สะท้อนให้เห็นถึงความกล้าของเอริก เทนฮากที่จะปรับเปลี่ยนสิ่งต่างๆเพื่อให้เกิดความแตกต่างของผลลัพธ์หรืออย่างล่าสุดก็คือการแก้หมากเตะในเกมบุกเอาชนะลีดยูไนเต็ดด้วยการ drop ตำแหน่งของวาเวกฮอสจากกองหน้าตัวเป้ามาเป็นตัวสถานีพักเก็บบอลเพื่อแจกจ่ายในรูปแบบของตำแหน่งหมายเลขสิบอาจจะเรียกว่านี่คือกุนซือในประเภทที่แฟนบอลปีศาจแดงไม่เคยเห็นมานานนะครับกับการเปลี่ยนตัวแก้เกมในแบบที่ไม่ใช่การเปลี่ยนตำแหน่งต่อตำแหน่งแต่เป็นการเปลี่ยนและมีการปรับหมากขยับตำแหน่งผู้เล่นให้เล่นในบทบาทที่ต่างไปจากเดิมซึ่งก็แน่นอนว่ามันสะท้อนถึงคลังความรู้ด้านแท็กติกที่เอริก เทนฮากมีในตัวเขาเองและมันก็กลายเป็นประเด็นต่อยอดให้ชวนคิดตามว่านี่ขนาดเพิ่งผ่านการลงตลาดมาแค่สองรอบซึ่งจริงๆจะเรียกว่าแค่รอบเดียวก็ยังได้เพราะตลาดรอบมกราคมที่ผ่านมาเทนฮากแทบจะไม่ได้หยิบจับทำอะไรที่มันเต็มที่มากเท่าไหร่เพราะปัจจัยเรื่องที่ครอบครัวเกลเซอร์กำลังอยู่ในขั้นตอนขายสโมสรย้อนกลับไปที่ประเด็นต่อยอดคือมีการคิดกันแหละครับว่าถ้าเอริก เทนฮากได้เวลาในการสร้างทีมมากกว่านี้และผ่านการลงตลาดหยิบจับนักเตะที่ตรงสเปคตรงแนวทางฟุตบอลของเขาเองเข้ามามากกว่านี้จนสามารถเรียกได้ว่าเป็นทีมชุดที่ผู้เล่นผ่านการคัดกรองจากเทนฮากแบบส่วนมากแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การทำงานของกุนซือชาวดัตช์คนนี้จะยอดเยี่ยมได้อีกขนาดไหนแน่นอนว่าพอนึกถึงการลงตลาดเพื่อหาผู้เล่นที่ตรงสเปคของเทนฮากมากที่สุดเข้ามาชื่อของเฟรงกี้เดยองหนีไม่พ้นจะถูกจับนำมาโยงใยกับการลงตลาดของปีศาจแดงอย่างไม่ต้องสงสัยมันอาจจะเป็นประเด็นที่การเชื่อมโยงผู้เล่นที่แฟนผีหลายคนเองก็เอือมพอสมควรเพราะมองว่าเวลาเนิ่นนานมาขนาดนี้ตั้งแต่เป็นข่าวกันแรกๆก็ยังไม่มามันก็อาจสะท้อนด้วยว่าตัวของเฟรงกี้เดยองไม่มีใจหรือเปล่าแต่คือไม่ว่าจะคิดเห็นอย่างไรแค่เฟรงกี้เดยองกับเอริก เทนฮากจะไม่มีทางจางหายไปจากหน้าข่าวแน่นอนครับถามว่าเพราะอะไรคำตอบที่ดูจะง่ายที่สุดและชี้เห็นภาพที่ชัดเจนที่สุดนั่นคือเฟรงกี้เดยองแทบจะเปรียบเสมือนรักแท้ในระบบฟุตบอลที่เอริก เทนฮากต้องการสร้างกับปีศาจแดงถ้าย้อนเวลาไปช่วงก่อนเปิดฤดูกาลบริบทของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชัดเจนว่าขาดผู้เล่นมิดฟิลด์ประเภทที่สามารถเล่นกับบอลได้ดีคือเล่นกับบอลได้ดีในแง่ที่สามารถครองบอลแปะบอลถ่ายเทจังหวะบอลแม้ในสถานการณ์ที่โดนบีบ pressing เข้ามาก็จะไม่ลนลานในการทำหน้าที่พูดง่ายๆคือปีศาจแดงขาดสถานีกระจายพลังงานแดนกลางซึ่งเอริก เทนฮากที่เคยทำหน้าที่โค้ชที่อาแจกก็ทราบดีถึงปัญหาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผชิญอยู่บวกกับเคยทำงานกับเฟรงกี้เดยองมาแล้วจึงรู้ธรรมชาติของนักเตะชาวดัตช์อดีตลูกทีมตนเองคนนี้ดีว่าจะสามารถตอบโจทย์ปัญหาที่ปีศาจแดงมีอยู่ในทีมได้ดีอย่างไร แล้วการที่ช่วงแรกๆมันมีข่าวข่าวเร่งเร้าหนักเข้าหากันมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นข่าวเลื่อนลอยเพราะเห็นได้ชัดเลยว่าเอริก เทนฮากต้องการตัวเฟรงกี้ เดยองเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของตลาดจริงๆและเมื่อนำไปบวกรวมกับสถานการณ์ที่บาร์เซโลนาเผชิญเรื่องปัญหาการเงินและกระแสที่โน้มเอียงมาตลอดในทำนองว่าบาร์ซ่าอาจต้องการปล่อยตัวเฟรงกี้ เดยองเพื่อเปลื้องพันธนาการด้านการเงินของพวกเขามันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเอริก เทนฮากถึงได้เฝ้ารอปล่อยเวลาในตลาดเมื่อหน้าร้อนปีก่อนให้ล่วงเลยไปหลายเดือนจนกระทั่งเปิดฤดูกาลมาแล้วสองนัดถึงค่อยเปลี่ยนใจไปมองหาเป้าหมายที่เป็นทางเลือกรองลงมานั่นเพราะเอริก เทนฮากแม้ในใจลึกๆจะวาดฝันอยากได้เฟรงกี้ เดยองมากขนาดไหนแต่สถานการณ์ตรงหน้าที่เปิดหัวด้วยการพ่ายแพ้ยับเยินต่อไบรตันแล้วตามด้วยเบรนท์ฟอร์ดมันคือสัญญาณสำคัญที่แจ้งเตือนขึ้นมาว่าเทนฮากจะเฝ้ารอเฟรงกี้ เดยองไปแบบลมๆแล้งๆไม่ได้อีกต่อไปเรียกว่าตอนนั้นเทนฮากก็เผชิญสถานการณ์ที่ต้องเอาตัวเองให้รอดจากปากเหี่ยวปากกาของนักวิจารณ์ที่พร้อมจะสัดกระหน่ำในวันที่ผลงานของทีมย่ำแย่มันจึงนำไปสู่การต้องเลือกระหว่างความฝันกับความเป็นจริงณเวลานั้นและเป็นเหตุผลต่อการมาของคาเซมิโร่ในท้ายที่สุดจากวันนั้นที่ความเป็นจริงสวนทางกับความฝันที่เทนฮากวาดไว้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริก เทนฮากที่มีคาเซมิโร่เข้ามาแก้ปัญหาแดนกลางผนึกกำลังกับคริสเตียนเอริกเซนสามารถทำให้แฟนบอลปีศาจแดงลืมไปได้เลยว่าเคยมีข่าวกับเฟรงกี้ เดยองมากแค่ไหนและครั้งหนึ่งแฟนผีเองก็ทวินหาตัวเลือกอย่างเฟรงกี้ เดยองมากเพียงใดส่วนตัวเดยองจากวันนั้นมาเขาก็ทำหน้าที่ตามเส้นทางอาชีพของตนเองอย่างไม่ขาดตกบกพร่องเรียกว่าต่างฝ่ายต่างก็ใช้ชีวิตของตนเองไปตามเส้นทางซึ่งมันก็เหมือนตลกร้ายนะครับจากที่ครั้งหนึ่งเคยมีการเปรียบเปรยว่าเฟรงกี้ เดยองนี่แหละคือผู้เล่นที่จะทำให้ความฝันของเทนฮากในโอลด์แทฟฟอร์ดเป็นความจริงเวลาล่วงเลยไปแค่ราวครึ่งปีจากวันที่ตลาดหน้าร้อน สองพันยี่สิบสอง ปิดตัวลงใครจะไปคาดคิดว่าโชคชะตาวาสนาจะพัดพาให้ไทม์ไลน์ของทั้งสองคนเวียนมาบรรจบเจอกันจริงๆเพียงแต่ว่าเป็นการโคจรมาเจอกันในฐานะของคู่แข่งขันในสนามเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเอริก เทนฮากมีคิวจะเล่นกับบาร์เซโลนาซึ่งมีเฟรงกี้ เดยองเป็นตัวบัญชาแดนกลางโดยนัดแรกจะเกิดขึ้นในคืนวันนี้นี่แหละครับเป็นเทนฮากที่ต้องเดินทางไปเยือนคัมป์นูก่อนจนหลายคนก็แซวๆว่าเหมือนเจ้าบ่าวเดินทางไปดูตัวเจ้าสาวแล้วจากนั้นในเกมเลขสองเจ้าสาวอย่างเฟรงกี้ เดยองจะได้โอกาสมาเยี่ยมชมโรงละครแห่งความฝันอันเป็นบ้านหลังปัจจุบันของตัวเจ้าบ่าวบ้างก็นั่นแหละครับฟุตบอลหลายครั้งมันไม่ได้บันดาลให้ทุกคนสมหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มักชอบวางพล็อตเรื่องให้มันมีความโรแมนติกให้มี story ได้พูดถึงแบบนี้สุดท้ายก็ไม่แน่นะครับว่าบางทีไอ้ที่บอกว่าเจ้าบ่าวดูตัวเจ้าสาวมันก็อาจพลิกเป็นเจ้าสาวเองก็อยากดูศักยภาพฐานะของฝั่งเจ้าบ่าวด้วยก็ได้ที่แน่ๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ที่จะถึงนี้ประเด็นข่าวเชื่อมโยงเฟรงกี้ เดยองกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องถูกหยิบนำมาเล่นกันในหน้าสื่ออีกแน่นอนเพราะอย่างที่บอกครับเวลาจะผ่านไปแค่ไหนแต่นี่คือรักแท้ในแง่ของแท็กติกฟุตบอลของเอริก เทนฮากอย่างแท้จริงหนึ่งเดียวโดยก่อนเกมยกแรกจะเริ่มเอริก เทนฮากก็มีพูดถึงเฟรงกี้ เดยองไว้ว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและเก่งกาจคุณภาพในตัวของเขาคือเอกลักษณ์และไม่ว่าสโมสรใดก็ตามที่มีเขาอยู่ก็จะแข็งแกร่งขึ้นได้อีกมากแล้วแฟนๆปีศาจแดงล่ะครับถามกันดูเล่นๆว่าถึงตอนนี้ที่ทีมมีคาเซมิโร่บัญชาแดนกลางเป็นตัวจัดการความอันตรายหน้าแผงเกมรับพร้อมช่วยขยับบอลจากหลังไปหน้าได้อย่างไหลลื่นและมีคริสเตียน เอริกเซนเป็นตัวคุมจังหวะและสร้างความเสถียรให้กับทีมแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังอยากได้เฟรงกี้ เดยองเข้ามาร่วมทีมอยู่อีกหรือเปล่า